ขอแฟดคนละดวงได้ไหมจ๊ะ วันนี้ไม่ขออะไรเลยจริงๆ
บักหล่ากาฟิว
ขอแฟดคนละดวงเรามาสร้างบรรยากาศด้วยกันนะครับ
ไหว้เวที ก่อนขึ้นเพลง
แม่ อีแม่ข่อยเจ็ดสิบปีแล้ว ผู้ใดบ่มีแฟดก็ยกมือก็ได้ครับ ยกมือสูงๆครับ ผมยกมือสูงๆ บอกให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนี่ไม่รู้เว้ย ยังนอนหลับทับสิทธิ์หลายไหมล่ะ ขอแฟดคนละดวงใครมีแฟดขอให้รวยครับ จันท่านจันท่าครับ
ขอบคุณค่ะ
สูงสูงค่ะ อุ้ยสวย
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณแสงทุกดวงนะครับ โยก สวยมากเลยครับ ผู้ใดไม่บอกมีแฟดยกมือได้แม่จ๋า
ผู้นี้รอก็ซุมื้อตัวนี้เนาะโอ
ยกมือสูงๆค้รับ
รอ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 หุ่นอ่ะ
เอียงนอ คนรอของน้อง